รางวัลที่สามครั้งที่หก
นี่ว่าเอาได้ถึงน่ะ
เก้าสามศูนย์สองห้าหนึ่ง
หกหกสามแต่ว่ามัน
เก้าสามศูนย์สอง
มันมันเป็นรางวัลอันนั้น
ข้างหน้า
มันคนละอย่างกันนี่ไงแต่ว่ามันเต็มเต็มเลยอ่ะแต่ว่ามัน
รางวัลที่สามครั้งที่เจ็ด ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์แปดศูนย์รางวัลที่สามครั้งที่แปด
หกหกสาม ข้างหน้าน่ะ
เอามาทันได้ออกอยู่ติเดี๋ยวนี้
เก้าเก้าเจ็ด
ยัง
ยัง
หกแปดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
วันที่สาม
มันเอาสี่โมงกว่า
หกแปดเจ็ด
ออกสี่โมงกว่าแต่มันคือบ้านออกสามโมงครึ่งมันบ่
บ่เร็ว
มันเปลี่ยนไปแล้วอยู่ในเวลามันโอ้
ศูนย์สอง
อ๋อมันเปลี่ยนเวลาโอ้ยครับผมนะครับผมแต่ละคนนะครับ
บักเที่ยงเมียง ฮะ
สองครั้งที่สิบ
ฮะ
สองสองเก้า
ของของ
ถ้าอยู่ยังนี่ล่ะ
สองสองหนึ่ง
ป้าของป้าเนาะ
เอา
สองสองเก้า
ใช่แล้ว
ไทยยัง คอยไทยหน้าตายไหม
รางวัลเลขหน้าสามตัว
เจ้าไปนอนให้ยังสันนะ
สอง
แต่ไม่รู้ว่าอะไรนะข้างหน้ามันอะรางวัลที่เท่าไหร่ไม่รู้
ลุ้นหวย
สามตัวครั้ง
แต่
ครับผม
เลขท้ายมันหกหกสาม
ที่สอง
เพิ่นครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำลังลุ้นมา
อ๋อ กำลังลุ้นหวยโอ้ยเพียงเพียงโอ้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 เพียงเพียง
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง หนึ่ง
ตอนนี้เพิ่งจะออกรางเพิ่งจะรางวัลที่สามอยู่นะครับผม
รางวัลเลขท้ายสามตัว้ครั้งที่สอง
โอ ลุ้นของน้าเตะน้าต่ายเยอะจัง
สามห้า
อ่าเบิดหลายบ่ครับยาย
ต่าย
ห้า
ลุ้นกับน้าต่าย
เบิดหลายบ่งวดนี่
ตัว
โอ้ยของบ่เหมือนจักบาทเลย
สองสาม
บ่เบิดจักบาทโอ้
โอ้ยแม่นความขึ้นกัน
น้าตายเบิดหลายบ่
เฮ็ดบ่เป็น
เจ้าหน้าที่ได้อ่านทานรางวัล
หนึ่ง
บ่ซื้อเพราะว่า
สำคัญให้ฟัง
สองสาม
ไอ้หยัง
ยายหาเงิน
แล้วค่ะ
สี่
บ่เป็นแล้วก็
ท่านที่
ห้าหก
ยายก็บ่ซื้อ
ถูกรางวัล
หกใบ
โอ้
บัตร
หกใบ
น้าต่ายซื้อหกใบแต่
ตัวประชาชน
อ๋อ
ว่ามีเอฟ
ราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมา
ซีให้มาอีกสี่ใบเมื่อ เมื่อช่วง
อืม
ด้วยค่ะ
เที่ยงนี่ช่วงบ่าย
อ๋อ
ก็จะ
โมง
ไอ้ชิด
สะดวกในการ
ครับ
ท่านถ่ายไปท่านเป็นน้ำ
ขอรับเงินรางวัลค่ะ
ถ้าเขาถ่ายคลิปมันคือบริษัท
ท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่
ไม่เป็นน้ำคืนที่เขาเบิ่งอยู่นี่บ่
ลุ้นหวยค่ะลุ้นหวยตอนนี้
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เอ่อถ้ามันลงแล้วมันเป็นน้ำสัญญาณที่เขาเบิ่งครับ
ขอรับเงินรางวัลได้ที่
ตอนที่เขาลงมันบ่
ธนาคารเพื่อการเกษตรและ
ครับ
เป็นเป็นที่เขาเบิ่งนี่มันบ่
สหกรณ์การเกษตรธนาคาร
ครับ
อยู่นี่มันบ่
ออมสินและธนาคารกรุง
ครับ
เขาเลิกกันเบิดแล้ว
ไทยทุกสาขาทุก
เจ้าลองเบิ่งในคลิปเจ้าดูล่ะถ้ามันบ่ชัดก็คือบ่
ค่ะ
มัน
ชัด
รางวัลที่ธนาคารนะคะสามารถ
โฆษณาว่ะ
เจ้าขันโฆษณาไป
รางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัล
นะครับเดี๋ยวค่อยรอดูนะครับ
เอียงมันออกเบิดแล้วมันออกเบิดแล้วเนี่ยเขาจะเลิกแล้ว
ที่นี่
เออ
ที่ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ออกเบิดแล้วค่อยว่าคั่นนะ
รางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีได้ทำการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่
คือบ่มีโฆษณา
เลขออกอีหยังเบิ่งดู
เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เบิ่งใส่
เอา
ก็บอกมาหาก็ได้ตัว
เออมันก็บ่โซ่ตีเดี๋ยวนี้นะ
เขาก็บอกโลดแล้ว
มันโซ่อยู่มันโตหน่อย
โอ้ยก็เฮ็ดขวางตีครับสิไปเบิ่งอันจอน้อยหยัง
บ่แล้วอันถามมันอีกก็ได้ตัวตายพอตัวถามนี่อยาก
โอ้บ่เห็นคือเก่า อีหยังเจ็ดห้าศูนย์เขาวะ
อยากดูรางวัลที่หนึ่ง
อืม
ฮะ
อีหยัง
ลุ้นลุ้นหวยลุ้นหวยลุ้นหวย
โอ้ มันโตหน่อยเว้ย
เอาเอาเอา
ใส่เบิ่งดู
โอ้ยไหนชิดเบิ่งดู
อ๋อเบิ่ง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 
โอ้ยมันไปแล้ว
โอ้ย
เออเขาไหมเขาไหม
เขาลงบ่ละตื่นขึ้น
เขาใส่ระบาด
อ้าวลุ้นหวย
บ่ไอ้นี่อัน มาเขาจะ
ออมสินไม่จำกัด
รางวัลน่ะยังบ่ออกบ่รางวัลที่หนึ่งที่สอง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ออกแล้ว
ออกแล้วบ่
สี่
อืม
ออกแล้วแล้วครับ
คุณตัดผมซื้อคอมเมนต์
แต่ว่ามันบ่เบิ่งบ่ทัน
เบิ่งบ่ทันเฮาก็ต้องย้อนกลับเบิ่งตัว
เออ
ผมล้อมเนาะมันแล้วเนาะ
อืม
อ่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
เนี่ย
และในลำดับต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการซึ่งในวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายภาสกรชัยรัตน์รองอธิบดีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะ
มีเลขอีหยังแน่นะ เนี่ยอันนี้ออกทำไม
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะ
เอา หาย
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใดนะคะ
หาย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 
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วค่ะ
ลุ่น เบิ่งกันลุ่นเบิ่ง เบิ่งกันลุ่นหวย
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
นับดับเอารางวัลที่หนึ่งนะก่อนเดี๋ยวจะฟังนะรางวัลที่หนึ่งนะ
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากประธานกรรมการค่ะและเมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์
โอ้ยังสิไปใส่ร่วมอีกอยู่
ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
โอ้ย เจ้าก็ใส่ร่วมใส่จิหมุน
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้ง
ถามอยู่ไหน นะไปอีกนะไปอีก
เดี๋ยวเขาต้องลุ้นเอา
หนึ่งค่ะ
โอ้ย โอ้ยมันโดนเถื่อยหมุนอ่ะ
ใจเย็นๆ มันค่อยจะได้แปดนาที
ว้ายค่อยจะเกินแล้ว
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเปิดให้ผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทำรายการซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้ย
การออกรางวัลประจำหลักหน่วยค่ะ
เบิ่งคนลุ้น
หลักที่หกนะคะเป็นผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ
ลุ้นลุ้นลุ้น นี่ก็ลุ้น นี่ก็ลุ้นนี่ก็ลุ้น
นางสาวประภาดาพลเยี่ยมนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการ
จะปากจะปาก อุ้ย
เอาลุ้นคักขนาดยังวะ
พิเศษค่ะ จะเปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นขั้นสุดท้ายค่ะ
สองไม่รู้ทำได้หนึ่งลุ้นนี่ โอ้ยลุ้นทั้งสองไม่รู้เลยแบบนี้เอาเอา
คนสุดท้ายแล้วคนสุดท้ายแล้วเดี๋ยวรางวัล
ได้ลูกบอลประจำหลักหน่วยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะจะเปิดแล้วเด้อ ลุ้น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 
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้
จะมียังหรอกอันนี้ก็ได้ให้แต่ผัวเปิด
รุ่นครับ
ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
เบื้องหน้ามันครับ
เย
ค่ะ
เบื้องหน้ามันครับ
้คือรางวัลที่หนึ่ง
ฮะ
รุ่นรุ่นรางวัลที่หนึ่งเพิ่นรุ่นอยู่
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
ลุ้นอยู่
รางวัลที่หนึ่ง
เอาเอาเอา
งวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เอาเอาเอา เอาฟังฟังฟัง
เลขที่ออก
ตต
ศูนย์สี่หก
บ่มีศูนย์จักร
เจ็ดห้าศูนย์
โอเจ็ดหาศูนย์
ห้าศูนย์
ศูนย์สี่หก
โอ้ยเจ็ดห้าศูนย์
อ่า
เจ็ด
เลข
เจ็ดห้า
ห้าศูนย์
มาที่ไหนว่าเจ็ดห้า
ศูนย์นะคะเจ็ด
ฟังอีกครั้งค่ะ
ศูนย์ มันจุดอะไรเมื่อ
นี่ค่ะ
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่
คืนนี้ค่ะ
เบื้องหน้าครับเบื้องหน้า
สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหก
เบื้องหน้าครับเป็นไงครับ
เลขที่ออก
โมถือโมถือ
ศูนย์สี่หก
บ่มีศูนย์เว้ามาตั้งแต่ที่แรกแล้วบ่มี
เจ็ดห้า
อ่า
ศูนย์
ศูนย์
ไม่ได้ซื้อเลยห้าศูนย์
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียง
ศูนย์หน้าศูนย์หลัง
มี
รางวัล
จุดยัง
เลย
ที่หนึ่งจำนวนสอง
จุดยัง
แล้วมันที่สองมันคือนี่บ่
รางวัลค่ะ เลขที่ถูกรางวัลคือ
แปดมันคือในจุดเก้าศูนย์สี่
ศูนย์สี่หก เจ็ดสี่เก้า
เอาที่สองมันขอแค่นี้นะคะ
ศูนย์สี่หก
ปัด
สวัสดี
เจ็ด
โท
ค่ะนี่คือการลุ้นหวยของ
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ทุกคนนะคะ
สองพันบาท
เก้าศูนย์สี่แปด
ค่ะ
หลักที่สี่
ศูนย์เจ็ดแปดแปดสาม ไม่ใช่ไหม
ใส่รางวัลที่เลขหน้าเลขหลังเอามาเบิ่งเนี่ย
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วสอง
เอาเรียกหน้าเรียกหลังพ่อรุ่นนี้เลยสิ
เนี่ยเอา
ครั้งค่ะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละสองพันบาท
เลข เลขท้ายสองตัวเอาเอาเอา
สองตัว
ค่ะ
อุ้ยลืมเลย
สองตัว
รุ่นรุ่นรุ่นสองตัว
สองตัวสองตัว
โอ้ยากกว่าไปตัดคลิปมากสลับหน้าสลับหลังอีกเนาะ
ไม่ได้เอาเลย
เอานะเฮาเฮาบ่ต้องไปตรวจเฮาเฮาต้องลุ้นเอา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
มันสอง
เอา นี่ไปหาเอาอุปกรณ์อยู่
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์เลขเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัว
นั่นล่ะ
<laughs> ฟังฟัง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลข
เลขที่ออก แปดเจ็ด ไหน
ยังมี
เบิร์ด
ท้าย
การลุ้น
ซีดครับ
สอง
อยู่ไหนมี
เบิร์ดซีดครับแปด
ตัวค่ะ
การลุ้นอยู่ไหน
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลข
เจ็ดเจ้าอ่ะ
เออ
ท้ายสองตัวหลักหน่วยนะคะ
โอ้ ศูนย์สี่
ก็คือดร.ชัชนันท์ถนอมวรศิลป์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทไทย
สี่ศูนย์หมอหนุ่มเพิ่นเฮออัน
เอ เอ็ม ซีเอนจิเนียริ่งจำกัดค่ะ
บ่แม่นเพิ่นซื้อหุ่นเพิ่นซื้อหุ่น
อะไรนะ
และหลักสิบนะคะ
เฮ้ยยังห้าศูนย์อยู่นี่
ได้แก่ผู้แทนกระทรวงการคลัง
มันเป็นรางวัลที่
ข้างหน้า
ค่ะนายบุญลือ
เออ
ห้าศูนย์เจ็ดข้างหน้า
วัฒนานเครื่องคอมพิวเตอร์อาวุโสสำนักงาน
ยายเด็ดบ่ ยายเด็ดบ่
ห้าศูนย์เจ็ดข้างหน้า
ปลัดกระทรวง
ศูนย์สี่ก็มีศูนย์ห้าก็มี
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย
เอาเลขท้ายสองตัว
ตัว
ศูนย์สี่ได้ไหมเนาะ ศูนย์สี่ได้ไหมเนาะ
เบิ่งหน้าเพิ่นเด้อเบิ่งหน้าเพิ่นเด้อ
หกหก หกสาม
เจเด้อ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 เจ
หกหก
ไทเจไทเจไทเจ
คนสิบอกจะว่า
ฟัง
มันมีสอง
ฟัง
เศร้าสนะค่ะมันมีช่อง
อืม
บอแมน
มีสอง
รางวัลเลขท้าย
นี่มันสามสองเหรอ
มีสอง
สองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มีสองมีสอง
หนึ่งสองเหรอ
เลข ที่ออก
สองอีหยังบ่ สองสามหรือสองห้านี่แหละ
สองเจ็ด สองเจ็ดสาม
สองสาม
โอ้
สอง
ย
สามไปครั้งค่ะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
โอ้เลขอนุสรณ์อนุอนุสรณ์ที่พ่อกระถ่ายคลิปไปอยู่
โอเต
สี่เลขที่ออก
เลขอนุสรณ์อา
สองสาม
อนุสรณ์อัน
สอง
เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับความรู้สึกครับ
มันมีโอมัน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 เป๊ะทั้งเตอ
ความรู้สึกถามนะ
รางวัลเลขหน้า
มันเป๊ะไม่ได้แค่
ถามนะ
ไปไปเมือง
สามตัว
สองสามไม่เป็น
เลยเหรอ
รางวัล
ฮะ
หรือเปล่า
เลขท้ายสามตัว
ไปไปเมืองเลย
เมื่อคืน
พร้อมด้วย
ไปมือไปยัง
เมื่อวานนี่
รางวัลเลขท้าย
พอเห็น
เพราะว่าเรา
สองตัว
เขาเจ้าเฮ็ด
ตั้ง
ออกไป
แห้วอยู่หันหลาย
เราตั้งแบบนี้น่ะ
ครบแล้วค่ะ ต่อไปจะ
<laughs>
มันเลยถูกมันมันมันเป๊ะทั้งเตอรุ่นสามโตไม่ได้เลยเพื่อนเฮ้ยแค่นี้ล่ะ
ทำการออกรางวัลที่หนึ่ง เงินรางวัลรางวัลละหกล้าน
แล้วผ้าเดี๋ยวยาอันนี้สอนเนาะเพื่อนเฮ้ยแค่นี้น่ะสองสาม
แต่พ่อนกับท่ายอยู่สองสาม
แล้วสั้นก็ว่าคืออัน
ถึงเลขบ่ครับ
หนึ่งใบ
สามหนึ่ง
ถึงหนึ่งใบบ่
สองสาม
หนึ่งใบ
หนึ่งใบหรือ
เรา
โอ
สองใบ
สองสาม้
อยู่บ้าน
โอ้ตาชานถูกหวยนะครับตาชานถูกหวยนะครับผมเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเด้ออย่าลืมลูกเดือน <laughs> หลังจากที่หวยออกแล้วตาชานมันถึกเลขครับผม
เออผู้โชคดี ผู้ยิ้มเต้นเลย
ตาชานมันถึกเลข
เราซื้อห้าศูนย์กับหนึ่งสามเราซื้อเลย
เพื่อเลยก็เพื่อเลยก็เลขเพื่อเลย
ห้าศูนย์กับสองสาม
สองสามครับ นี่บ่
ห้าศูนย์กับสองสาม
ไอ้
สองเจ็ด สองสามโอ้ยมันสองศูนย์
เอาศูนย์ห้า
มันสองศูนย์
โอ้ย
สองศูนย์กับศูนย์ห้านี่
อืม
แต่ว่าเลขเลขเลขท้ายไม่ออกอัน
ยังอยู่ยังมีอะไรลุ้นเลยท้าย
สองสามครับ เลขท้ายสามตัว
สาม
ผู้ใดบอกให้เพิ่นเบิ่งเอาตัวน่ะ
ท้ายท้ายสามตัวแล้วก็หน้าสามตัวอีกนะ
เบิ่งย้อนหลังได้อยู่ครับ ครับผม
อัน
ตาเอ้ย
อันศูนย์หาเลขบนบ่
ครับผมเลขบนครับผม
จ้า
เลขรางวัลที่หนึ่ง
ครับผมห้าศูนย์ครับรางวัลที่หนึ่งเจ็ดห้าศูนย์
จ้า
ของข่อยมันสองหาศูนย์สองศูนย์ห้า
อ่า
เออใกล้เคียงตา
ครับ ไก่เคียงครับผมไก่เคียง <laughs>
<laughs> ใกล้เคียงเขาใจอยู่นะตา
เออห้าสอง
แต่ว่าอัน